บอกเลยว่าสภาพสวยมากๆนะคะ เหมาะกับลูกค้าท่านใดที่แบบว่ากำลังตามหารถครอบครัวนะคะคุณพี่ขาผ่อนเบาๆ ตัว Honda CR-V นะคะ ปี 2002 ค่ะลูกค้าขามาพร้อมกับราคาที่ย่อมเยาสุดๆเลยนะคะ คันนี้ค่ะขายอยู่ที่ 214,000 บาทเท่านั้นค่ะลูกค้าขามาพร้อมกับส่วนลดเงินดาวน์มูลค่า 30,000 บาท คันนี้ดาวน์อยู่ที่ 19,000 บาทนะคะ เหลือจัดไฟแนนซ์แค่เพียง 165,000 บาทเท่านั้นค่ะ และผ่อนค่างวดแค่เพียงเดือนละ 3,936 บาทค่ะลูกค้าขาคันนี้นะคะมาพร้อมกับโปรขับฟรี 90 วันช่วยผ่อนค่างวดด้วย 1 งวดนะคะ และมาดูด้านหน้าของเขานะคะบอกเลยว่ารูปทรงด้านหน้าคือสวยมากๆเลยนะพี่นะกระจังหน้าโครเมียมนะคะ สัญลักษณ์ Honda ยังอยู่เลย เบาะของเขานะเป็นเบาะหนังนะคะ ลูกค้าขามีที่พักแขนให้ด้วยทั้งสองฝั่งนะจ๊ะสำหรับคันนี้นะ และด้านหลังของเขานะคะพื้นที่ใช้งานคือกว้างขวางมากๆเลยคันนี้มาพร้อมกับแอร์แบ็กคู่หน้านะคะ มีหน้าจอ Android ที่ใส่มาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ สามารถเชื่อมต่อ USB AUX ได้ด้วยนะคะ ช่องแอร์ของเขาบอกเลยว่าใหญ่มากๆนะคะ สามารถนะคะปรับในเรื่องของโหมดออโต้ได้ด้วยนะแอร์นะคะและยังมาพร้อมกับนี่เลยที่วางแก้วที่ถ้าเกิดว่าเราไม่ใช้เราก็สามารถพับไว้ได้นะคะ ลูกค้าคือใช้งานได้ดีมากๆเลยเนาะและพวงมาลัยของเขาค่ะลูกค้าขาเป็นพวงมาลัยหุ้มหนังด้วยนะคะ ลูกค้าขากระจกมาพร้อมกับตัวปรับและพับไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วจ้าและตรงนี้นะโอ้โหเกียร์แบบออกแบบมาได้สวยมากๆเลยนะคะ เกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ลูกค้าขาใครสนใจทิ้งชื่อเบอร์โทรหรือว่าจะเป็น ID Line ไว้ใต้คลิปวิดีโอได้เลยค่ะซันออโต้เซ็นเตอร์คันรถสวยประกันซ่อมพร้อมขับต้องที่ซันออโต้เซ็นเตอร์นะคะ